โอ้โหดูแก นี่ฮะ หากินอยู่ริมคลองฮะนี่ หากินอะไรเอ่ย เต่าตัวใหญ่นะเนี่ยนะ หากินพวกหญ้ามั้งฮะนะ เพลินเลยเพลินเลย นี่ฮะอยู่ที่นี่มันก็จะมีความสุขแบบนี้แหละได้เห็นธรรมชาติที่สวย นะ แต่หูดีมากนะเนี่ย น้าเล็กบ่นเบาๆพูดเบาๆเขายังได้ยินเลย <laughs> ไม่รู้ว่าหากินพวกหอยเล็กๆหรือเปล่า หรือว่า ต้นหญ้านะเดี๋ยว น่ารักฮะน่ารัก อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละฮะเห็นธรรมชาติที่สวยงามๆแบบนี้ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ